พี่เอิร์ธค่ะรบกวนรีวิวอาจจะไม่จำเป็นต้องรีวิวตั้งแต่วันแบบละเอียดมากก็ได้เอารีวิวที่พี่อยากรีวิวเช่นวันก่อนที่จะได้เรียนหรือบรรยากาศในห้องเป็นยังไงคะ
ขอนิดนึง
ได้พี่ฟ้าก่อน
คุณเอิร์ธกินข้าวเยอะขึ้น
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เฮ้ยเป็นเรื่องน่าดีใจนะ
ก็ปกติอ่ะเวลาที่ไประยองด้วยกันกับคุณเอิร์ธอะคุณเอิร์ธกินเหมือนแมวดม แต่ตอนที่เราเรียนเรกิด้วยกันแล้วคุณเอิร์ธเริ่มทานข้าวช่วงพักเที่ยง
แล้วคน จะเป็นหนู
คุณเอิร์ธทานได้เยอะขึ้นทานกินเก่งขึ้น
อืมดีจัง
โอเคงั้นเราส่งไมค์ละ
อ่า
ได
พี่เอิร์ธ
้
อยากแชร์อะไรให้หนูฟังไหม
เอองั้น ต้องกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มแชร์กันตรงไหนก่อนก็อาจจะเริ่มแชร์ประสบการณ์บางส่วนส่วนตัวก็แล้วกันเนาะเพราะมันจะมีบางส่วนที่ว่าอ่ะทำไมเราถึงได้แบบเฮ้ยเรียนเรกิอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ต้องพูดว่าณวันนี้กับวันที่ก่อนที่เราจะรู้จักเรกิแล้วก็มาเรามาตัดสินใจเรียนจริงๆอ่ะ
อืม อืม
เป็นคนที่ ไม่กล้าขอความช่วยเหลือคนอื่นน่าจะมีแบบความกลัวค่อนข้างเยอะแล้วยังเชื่อว่าตัวเองจะต้องยืนได้ด้วยขาตัวเองซึ่งจริงๆบางเรื่องอ่ะ เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำให้ด้วยตัวเองได้ทุกอย่างเลยเนาะ เพราะฉะนั้นการขอความช่วยเหลือค่อนข้างยากสำหรับเราอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นจากที่บ้านหรือจากคนอื่นก็ด้วยความที่ว่าเราขอจากที่บ้านไม่ได้เราก็เลยเป็นคนไม่กล้าขอจากคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า บางเรื่องมันเกินกำลังของเราจริงๆอ่ะเราคงต้องขอความช่วยเหลือจริงๆแหละแต่จริงๆอันนั้นเป็นอันที่รู้สึกว่าอีโก้มันพังทลายจริงๆแล้วในจังหวะที่เราต้องขอร้องคนอื่น
อ่า
ก็เลยกันว่าเราลดทิฐิตรงนั้นลงเยอะเพราะว่าการที่เราไม่ยอมขอความช่วยเหลือคนอื่นจริงๆคือเราเชื่อว่าเราไปได้และเราทำมันได้โดยที่เราไม่จำเป็นว่าเราต้องแคร์คนอื่นแต่จริงๆเราแคร์นะ เราก็เลยว่า เราลดตรงนั้นลงไปเยอะเราขอความช่วยเหลือคนอื่น ได้เยอะขึ้น ได้เป็นบ้างละกันนะคือมันดีขึ้นเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนต่อให้แบบอุ๊ยให้เป็นให้ตายเราก็ไม่ขอ ให้เราตายดีกว่าถ้าเราต้องขออะไรเงี้ยแต่ในเนี้ยคือ มันกลายเป็นว่าจริงๆแล้ว มันมีคนที่ยื่นมือช่วยเหลือเราจริงๆนะแบบที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนเราก็เลยว่าจริงๆแล้วมันมีคนแบบนั้นอยู่จริงๆอ่ะเราก็เลยว่ามันเป็นเหมือนเป็นก้าวแรกๆของเราที่ เรารู้จักเรกีแล้วมีคนช่วยเหลือเราโดยที่เขาไม่ได้ต้องการ ค่าตอบแทนหรือว่าอย่างอื่นตอบแทนเราก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้าง happy ที่จะเข้ามาอยู่ใน อะไรนะมาเรียนที่นี่ดีกว่า